สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุดีเปรสชันพายุระดับสอง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ แปด พฤศจิกายน พายุดีเปรสชันพายุระดับสอง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสามจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปค่ะ และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรง ขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าว เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกนะคะ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคกลาง และภาคตะวันออกในช่วงวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรง ส่วนบริเวณยอดดอยและและยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศหนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือ บริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง อันหนึ่งพายุดีเปรสชันระดับสอง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ หนึ่งจุดสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปท่านผู้ฟังที่เคารพคะไปฟังเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะในภาคต่างๆไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามจุดห้า มิลลิเมตรที่ดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนตกเล็กน้อยวัดค่าไม่ได้เลยที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ ภาคกลางนะคะมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานร้อยละสามสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบหก มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งฝนตกมากที่สุดของภาควัด ห้าสิบหกจุดสอง มิลลิเมตรที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สองจุดแปด มิลลิเมตรที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ